สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ OKMD Family ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันวันกนกวรรณ ยีหวังเจริญค่ะ
โอมอมรินทราทิพย์บุญราชค่ะ
เราสองคนนะคะจะมาชวนคุยในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ ใครๆก็คิดได้ค่ะ
ฟังจากหัวข้อก็น่าสนใจมากแล้วนะคะพี่วานว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ใครๆก็คิดว่าเป็นเรื่องยากเนี่ยมันจะง่ายได้ยังไง แล้วใครๆก็ทำได้ด้วย ต้องติดตามกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะโอม หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ เหมาะกับคนที่กำลังจะคิดพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆของตัวเองนะคะ หรืออาจจะกำลังขายสินค้าแต่อาจจะไม่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าหรือว่าตลาดนะคะ เราอาจจะต้องตั้งคำถามนะคะ ว่ามันเกิดจากอะไร แล้วเราจะสามารถปรับปรุงสินค้าเราได้ยังไงนะคะ หรือคนบางกลุ่มเนี่ยอาจจะเผชิญในเรื่องของปัญหาโควิด-19 นะคะ แล้วก็ทำให้ยอดขายลดลงนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของการยืดอายุของสินค้านะคะ เนื่องจากการขยายตลาดไปยังต่างประเทศนะคะ หรือเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ๆค่ะ
ดังนั้นคลิปที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้กระบวนการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยมี 5 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เชิญรับชมกันค่ะ
เงียบสักขนาดนี้ ผมว่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องลงมือทำอะไรกันสักอย่างแล้ว เอ๊ะ เหมือนจะมีไอเดีย
ลองทำแบบนี้ดูดีไหม
การที่เราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เราควรต้องเริ่มต้นอย่างมีขั้นตอน ไม่ใช่ว่าจะเริ่มอย่างไรก็ได้
หนูว่าแบบนี้นะ
ไม่งั้นอาจลงท้ายด้วยการมีผลิตภัณฑ์ออกมา แต่ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอยู่ดี
<sighs> ไม่น่าใช่
ฟังดูเหมือนจะซับซ้อน แต่จริงๆแล้วมีขั้นตอนง่ายๆเพียง 5 ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นกันเลยไหม มา ขั้นตอนที่ 1 สำรวจตลาด โดยศึกษาลูกค้ากลุ่มเป้าหมายว่านิยมสินค้าหรือผลิตภัณฑ์รูปแบบใด ราคาประมาณเท่าไหร่ และควรนำสินค้าไปวางขายที่ไหน หรือขายผ่านช่องทางใด หลังจากที่เราสำรวจความต้องการของตลาดแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ 2 ระดมความคิด โดยเราจะทำการหาแนวทางพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ โดยใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ หรือ Design Thinking Process มาช่วยเพื่อให้ได้คำตอบว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นที่ต้องการของลูกค้าหรือไม่ สามารถทำได้จริงหรือไม่ มันจะช่วยทำให้ธุรกิจของเราอยู่รอดและยั่งยืนหรือไม่ และเมื่อเราได้ไอเดียจากการคิด สังเกต วิเคราะห์ ก็มาถึงขั้นตอนที่ 3 คือการทดลองทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบ โดยการใช้วิธีที่แตกต่างจากเดิม เช่น ปรับส่วนผสม ออกแบบรูปลักษณ์ใหม่ ปรับขนาด หรือเพิ่มประโยชน์การใช้งาน ให้สอดคล้องกับกลุ่มของลูกค้า หรือตลาดเป้าหมายใหม่ เดี๋ยว ยังไม่จบ ยังมีข้อต่อไป ขั้นตอนที่ 4 ทดสอบตลาด เราจะนำผลิตภัณฑ์ต้นแบบไปทดลองวางขาย หรือนำเสนอกลุ่มเป้าหมายให้ทดลองใช้ เพื่อหาผลตอบรับ และนำมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ก่อนวางจำหน่าย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 5 นำผลิตภัณฑ์ไปวางขายในตลาด นำผลิตภัณฑ์ไปวางขายณจุดจำหน่ายที่เหมาะสม กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เพื่อให้เข้าถึงง่าย และรวบรวมความเห็นเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง แล้วก็จบแบบ Happy Ending สรุปนะครับ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่มี 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. สำรวจตลาดโดยศึกษากลุ่มลูกค้าเป้าหมายว่านิยมสินค้าผลิตภัณฑ์รูปแบบใด ราคาประมาณเท่าไหร่ ควรนำสินค้าไปวางขายที่ไหน หรือผ่านช่องทางใด 2. ระดมความคิด โดยเราจะทำการหาแนวทางพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ โดยใช้กระบวนการคิดเชิงออกแบบ หรือ Design Thinking Process เป็นตัวช่วยคัดเลือกแนวทางที่เหมาะสม 3. ทดลองทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบ โดยการใช้วิธีที่แตกต่างจากเดิม เช่น ปรับส่วนผสม ออกแบบรูปลักษณ์ใหม่ ปรับขนาด หรือเพิ่มประโยชน์การใช้งานให้สอดคล้องกับกลุ่มของลูกค้า หรือตลาดเป้าหมายใหม่ 4. ทดสอบตลาด นำผลิตภัณฑ์ต้นแบบไปวางขาย หรือนำเสนอกลุ่มเป้าหมายให้ทดลองใช้เพื่อหาผลตอบรับ แล้วนำมาปรับปรุงก่อนนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดจริง 5. นำผลิตภัณฑ์วางขายในตลาด นำผลิตภัณฑ์ไปวางขายณจุดจำหน่ายที่เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เพื่อให้เข้าถึงง่าย และรวบรวมข้อมูลผลตอบรับเพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ง่ายๆแค่นี้ไม่ยากเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปที่เรานำมาให้ชมกันในวันนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังง่ายๆกันอีกครั้งนะคะพี่วัน
ค่ะ ได้เลยค่ะโอม ขั้นตอนที่1นะคะ การสำรวจตลาดค่ะ ทำเพื่อที่จะศึกษาตลาดและก็พฤติกรรมของลูกค้าค่ะ
ค่ะส่วนขั้นตอนที่2นะคะระดมความคิดค่ะขั้นตอนนี้ทำเพื่อคัดเลือกแนวคิดแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่3ค่ะ การทดลองทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบค่ะ การทดลองทำสินค้าต้นแบบนะคะ โดยอาจจะใช้วิธีการที่แตกต่างจากเดิมนะคะ ในตลาดหรือว่ากลุ่มลูกค้าเดิม หรืออาจจะทำสินค้าไปสู่ตลาดที่เป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 4 การทดสอบตลาดคือการนำสินค้าไปทดลองวางขายค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่5นะคะ นำผลิตภัณฑ์ไปวางขายในตลาดค่ะ คือการนำสินค้าของเราไปวางขายในตลาดจริงนั่นเองค่ะ
ค่ะและถ้าหากท่านใดต้องการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะก็สามารถนำขั้นตอนทั้ง 5 ขั้นตอนไปพัฒนาไอเดียของตัวเองเพื่อต่อยอดธุรกิจได้ค่ะ
ใช่ค่ะโอม สิ่งสำคัญของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่ตัวผลิตภัณฑ์ว่าสวยแค่ไหน หรือว่าราคาแพงขนาดไหนนะคะ แต่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ข้อมูลความต้องการ และก็พฤติกรรมของลูกค้านะคะ รวมทั้งศักยภาพของเราในการผลิตสินค้านั้นด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสาระดีๆจาก OKMD Family นะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของ OKMD ผ่านช่องทางต่างๆ Facebook Fanpage OKMD เว็บไซต์ www.okmd.or.th Line @OKMD และอย่าลืมติดตามรายการ OKMD Family ในตอนต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ